เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ที่โรงเรียนเทพนรรัตน์ตำบลนาดี อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ได้มีการจัดประชุมผู้ปกครอง เนื่องจากข่าวเรื่องอาหารกลางวันเด็กที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลอย่างต่อเนื่อง จนทำให้ชื่อเสียงของโรงเรียนชื่อเสียงของจังหวัดเสียหาย และที่สำคัญค่ะ มีผลกระทบต่อสุขภาพกายและใจเด็กๆ จึงต้องแก้ปัญหาให้จบ ด้วยการประชุมนั้นมีร้อยตรีประพันธ์ถึกสกุลในอำเภอเมืองสมุทรสาครเป็นประธานพร้อมด้วยอีกหลายฝ่าย ได้แก่เจ้าอาวาสวัดเทพนรรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลนาดี ปลัดเทศบาลตำบลนาดี คณะกรรมการสถานศึกษา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ฝ่ายปกครองอำเภอเมือง เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองสมุทรสาคร ผู้ปกครอง และผู้อำนวยการโรงเรียนเทพนรรัตน์เข้าร่วมค่ะ ซึ่งการประชุมเมื่อวานนี้ค่ะ ทางร้อยตรีประพันธ์ถึกสกุล ในอำเภอเมืองสมุทรสาครย้ำว่าปัญหาทุกอย่างต้องจบภายในและต้องจบเดี๋ยวนี้ ทั้งเรื่องอาหารกลางวันเด็ก รวมทั้งเรื่องของการบริหารจัดการภายในต้องไม่มีความขัดแย้ง ให้คำนึงถึงคุณภาพเด็กเป็นหลัก ซึ่งหากใครทำไม่ได้ให้พิจารณาตนเอง เพราะว่าโรงเรียนอื่นก็ได้รับงบประมาณรายหัวเท่ากัน ใช้โปรแกรมการกำหนดรายการอาหารกลางวันเหมือนกัน แต่ก็สามารถทำได้อย่างไม่มีปัญหาอีกทั้งนายสุมิตรแผนทัศน์ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนาดีได้บอกว่าจะมีการส่งเจ้าหน้าที่มาสอดส่อง ชิม ตรวจอาหารกลางวันเด็กทุกวัน พร้อมรายงานให้ตนได้รับทราบด้วยค่ะ และล่าสุดค่ะ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันจันทร์ที่ สิบ กรกฎาคม ร้อยตรีประพันธ์ถึกสกุลในอำเภอเมืองสมุทรสาคร นายสุมิตรแผนทัศน์ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนาดี พร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรี และเจ้าหน้าที่จากกองการศึกษา และกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลนาดี ได้เข้าตรวจสอบอาหารกลางวันโรงเรียนเทพนรรัตน์ เนื่องจากเป็นวันเริ่มต้นที่ทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นตามการประชุมเมื่อวานนี้ โดยวันนี้ค่ะนางสาวหฤทัยบุญประดับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร พร้อมด้วยรองผอ.เขตก็ได้ลงตรวจเยี่ยมด้วย โดยมีนางสาวสุกัญญาจาดี ผู้อำนวยการโรงเรียนเทพนรรัตน์ร่วมรับการตรวจสอบค่ะ ซึ่งวันนี้พบว่าการทำอาหารเป็นปกติทั้งปริมาณคุณภาพ ซึ่งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนาดีได้เป็นผู้ชิมเอง และบอกว่ารสชาติใช้ได้ และบอกว่าหลังจากนี้ก็จะมีการส่งเจ้าหน้าที่ของเทศบาลมากำกับดูแลอีกส่วนหนึ่ง เพื่อไม่ให้เกิดปัญหา ซึ่งเด็กต้องได้รับประทานอาหารดีมีประโยชน์ไม่อิ่มเติมได้ ส่วนเรื่องบุคลากรไม่พอทราบว่าทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ได้มีการสอบและรอสัมภาษณ์เพื่อมาบรรจุที่นี่ หก อัตรา ส่วนเรื่องเด็กป หก ที่จะต้องไปเรียนต่อก็มองไว้ว่าน่าจะต้องมีการติวเสริมหากเรียนไม่ทัน ซึ่งก็จะมีการหารือกันอีกครั้งค่ะ
เรื่องอาหารกลางวันของเด็กนักเรียนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญครับ ที่ทางเทศบาลตำบลนาดี ตอนนี้ที่มีปัญหาก็คือ เราเห็นปัญหาจริงแล้วแก้ง่ายมากครับ เราจะส่งเจ้าที่เรามาดูทุกวัน นะครับวันนี้ก็เข้ามาดูนะครับดูรายการอาหารก่อน นะครับวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ แล้วก็มาดูอาหารที่ที่เตรียมไว้ นะครับมาดูอาหารที่เราเตรียมไว้ แล้วอาหารนี้นะครับอาหารเนี่ย ที่แม่ครัวทำเนี่ย ผมมาทดลองชิมเรียบร้อยแล้ว นะครับบางคนอาจจะบอกว่า รสชาติเป็นยังไงนะครับก็ต้องแยกรสชาติระดับเด็กอนุบาล ก็ต้องจืด เด็กประถมก็ต้องเพิ่ม เพิ่มรสชาติขึ้น นะครับเป็นเรื่องปกติตอนนี้มามาดูเด็กก่อนมาดูเด็กว่าเด็กเขามีความสุขไหมในการทานอาหาร นะครับนี่นี่แบ่งกัน นะครับความสุขของเด็กในการทานอาหาร แล้วก็ พอทาน นะครับกับข้าวเราพอทาน แล้วเด็กเล่นกันมีความสุขเนี่ยมีความสุข นะครับ อันนี้เมื่อกี้ ไปเติมอาหารได้ อาหารไม่พอข้าวไม่พอกับข้าวไม่พอไปเติมปุ๊บได้แล้วผมจะเข้าควบมาควบคุม นะครับมาควบคุมดูแลทุกวันนะครับทุกวัน เอ่อจริงๆแล้วเทศบาลนะครับมี สนับสนุนอัตราจ้าง นะครับไว้สองคน สนับสนุนแล้วนะครับสองคน แล้วก็ กรณีครู ที่มีการย้ายออก นะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมไม่ทราบ แต่รับทราบว่ามีรับเข้าอีกหกอัตรา คาดว่ามีการสอบสัมภาษณ์เร็วๆนี้ แล้วก็คาดว่าไม่นาน จะมีคนครูมาเพิ่มตอนนี้มีคุณครูทั้งหมด สิบเอ็ดอัตรานะครับรวมทั้งผอ.แล้วก็มีการปรับ ห้องเรียนเรียบร้อยแล้ว นะครับไม่มีการเรียนป ห้าเรียนรวมกับป หก ป สามเรียนรวมกับป สี่ ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ เริ่มปรับวันแรกแล้วครับ
ด้านร้อยตรีประพันธ์ถึกสกุลในอำเภอเมืองสมุทรสาครชี้แจงว่า
ประชุมผู้ปกครองกันทางผู้อำนวยการโรงเรียนก็ รับที่จะไปปรับปรุงแก้ไขวันนี้เรามาดูว่า
ปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ต้องแก้ให้ได้และจบภายในและต้องเร็วที่สุดด้วยจะยืดเยื้อบานปลายไม่ได้
ประการแรกเลยที่เป็นตามที่สื่อมวลชนลงกันว่าเรื่องคุณภาพอาหารกลางวันของเด็ก
ในเรื่องอาหารกลางวันเด็กก็ต้องอย่าทำให้เกิดปัญหาถ้ามีปัญหาผู้รับผิดชอบต้องพิจารณาตัวเองแต่เชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้นเพราะว่ามีทางเทศบาลตำบลนาดีมาร่วมด้วยช่วยกันแต่ที่สำคัญบุคลากรในโรงเรียนต้องร่วมมือต้องคิดถึงตัวเด็กนักเรียนเป็นที่ตั้งต้องมีความเอื้ออาทรอย่าทำให้เสียชื่อเสียงส่วนเรื่องบุคลากรครูที่ไม่พอก็ให้เป็นหน้าที่ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาครที่ต้องเข้ามาแก้ปัญหา ส่วนทางโรงเรียนเทพนรรัตน์ที่มีการเรียนควบห้องทำให้เด็กเรียนไม่รู้เรื่องผู้ปกครองไม่เห็นด้วยวันนี้นั้นทางนางสาวสุกัญญาจาดีผู้อำนวยการโรงเรียนเทพนรรัตน์ได้บอกว่าได้มีการจัดการใหม่แล้วเริ่มตั้งแต่วันนี้ซึ่งจะแยกชั้นเรียนไม่มีการเรียนควบห้องอีกแล้วค่ะ
ความห่วงใยความวิตกกังวลของทุกท่านที่ปรากฏออกไปในทางสื่อสารมวลชนนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครท่านก็ได้ให้แนวในการแก้ไขปัญหาว่าปัญหาเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมันอาจจะมีความ เห็นไม่ตรงกันความเข้าใจไม่ตรงกันในโรงเรียนก็เป็นเรื่องภายในโรงเรียนก็เดี๋ยวจะแก้ไขปัญหาภายในโรงเรียนเราก็ช่วยมาประคับประคองโรงเรียนมาให้กำลังใจมาเยี่ยมชมมามามาดูว่าเด็กนักเรียนเนี่ยจะได้รับประทานอาหารได้เป็นไปตามที่ที่เราได้คาดหวังกันไหมก็คือไปตามมาตรฐานของทางทางที่เราบอกว่าไทยสกุลร้านบ้างหรือไม่ก็ความอร่อยปริมาณหรือว่ากับคุณภาพความสะอาดอะไรต่างๆนานาผลชี้วัดจะอยู่ที่ตัวเด็กและอีกประการหนึ่งก็เรื่องเกี่ยวกับการ คุณครูเนี่ยมีลาออกไปบ้างมี ย้ายไปที่อื่นบ้าง ก็คือตอนนี้ครูมีน้อยไม่สัมพันธ์กับนักเรียนทางผมเรียนถามทางท่านผู้บริหารสถานศึกษาแห่งนี้ก็บอกว่า คุณครูเนี่ยรอการสอบสัมภาษณ์เมื่อจบเรียบร้อยก็จะมีครูอีกจำนวนหนึ่งมาบรรจุประจำอยู่ที่นี่นะฮะแต่การที่นักเรียนเรียนซ้อนห้องกันอย่างเช่นควบห้องเรียนเนี่ยก็จะไม่มีเกิดขึ้นแล้วนะครับคุณครูก็จะ แยกเด็กนักเรียนแต่ละช่วงชั้นวัยไปป หนึ่งก็เรียนป หนึ่งป สองเรียนป สองครูก็จะเพิ่มภาระในการที่จะดูแลนักเรียนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ในการที่เรียนที่คุณภาพของเด็กที่ว่าถ้าจบไปแล้วเขาจะเรียนต่อที่ไหนได้อย่างไรเพราะว่าอย่างป หกเนี่ยจะต้องไปเรียนไปสอบเพื่อจะเรียนต่อชั้นม หนึ่งที่อื่นเนี่ย ทางผู้ปกครองเขามีความกังวลเยอะมากกลัวว่าลูกจะเรียนไม่ทัน ทางท่านผู้อำนวยการโรงเรียนและทางคุณครูเนี่ยก็จะมีการจัดการเรียนการสอนเสริมพิเศษให้อาจจะระดมทรัพยากรคุณครูของจังหวัดสมุทรสาครเราคนไหนที่พอมีจังหวะมีโอกาสมีเวลานะเปิดคลาสพิเศษเปิดห้องเรียนพิเศษเพื่อติวให้เพื่อเรียนสอนเสริมเพื่อให้หนึ่งชั่วโมงครบสองได้คุณภาพทางการศึกษาผ่านประเมินตามตัวชี้วัดและเด็กสามารถที่จบจากโรงเรียนเทพนรรัตน์แห่งนี้เป็นเด็กคุณภาพที่ออกไปสู้กับเด็กโรงเรียนอื่นๆได้ทั่วทั้งจังหวัดของเราเหมือนเดิมครับ
และจากการได้ขอสัมภาษณ์แนวทางแก้ปัญหาจากนางสาวหฤทัยบุญประดับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาครที่ได้ลงพื้นที่วันนี้ด้วยก็ไม่ขอให้สัมภาษณ์อย่างเป็นทางการนะคะได้บอกว่าติดประชุมด่วนซึ่งบอกคร่าวๆไว้ว่าขอไปตรวจสอบก่อนว่ามีปัญหาจริงหรือไม่ค่ะ